ครับ สวัสดีพี่น้อง รักแฟนเพลงแฟนหมอลำ มื้อนี้ก็กับบ่อาหารกับบ่ทันเด่นดอก เมนูบ้านเฮา บ่ทันมีได้หาหยังตื่นขึ้นมาไปล่ำสวยครับมาแต่แอบพระกันตลาล่มขึ้นนี่ นี่ตำแจ่ว ตำแจ่วจากขัวน้ำครับขัวขัวใส่พริกดิบ พริกสุกแน่กวนกัน แล้วก็สิ พี่น้องเที่ยก็เฮ็ดบ่เคยใครกินนะครับตัวนี้ก็บ่ให้ครับบ่ใครเฮ็ดกินบ่ได้ บางคนก็สิบ่ใครเฮ็ดเฮ็ดยาก ก็บ่ยากปานใดครับ ตำแม่มันเห็นแต่ตาดิ ตำหมลกปกเบกว่าเป็นสีสัน นะครับคือซุปน้ำมันส้มครับต้มสนับปลาแดกกันเด้อ ต้มสนับปลาแดกแล้ว ซุปหน่อไม้ส้ม มันส้มบ้านเฮาล่ะให้เพิ่นใส่กวดมาไว้ เฮ็ดใส่กวดไอ้พลาสติกเนาะยัดไว้ เฮ็ดได้กินเป็นปีไปแล้วครับ มันก็มาคนละอย่างบางเที่ยบ่เฒ่ากับบ่เฒ่ากับแต่พอ ก่อนก็บ่ตำด้วยครับบ่อันนั้น บ่ต้ม ตำตำดิบเลยก็แซ่บคือกัน ผู้เฒ่าบ่เฮ็ดจัง ก็ใส่เฮาสูตรหน่อไม้นะครับซ้ำสูตรหน่อไม้นะบ่ได้ว่ามันเป็นหน่อไม้ส้ม อืมส้ม ใส่ข้าวคั่วหัวหอมคือกัน แต่ว่ามันเป็นสูตรหน่อไม้ส้มบ่ซื่อ ผักอันนี้ก็ ก็เหี่ยวแหน่จักหน่อยบ่เป็นหยัง เพราะว่ามัน เอาไว้เขาจะเอาร้านค้าเพิ่นก็บ่ใครกินมันมันก็เลยเหี่ยว แล้วก็ล้างเลยมันเข้ากันก็มีผักนั่นครับผักผักแพรวครับ ผักแพรวบ้านเฮานี่ล่ะ มันเข้ากันป่นกุ้งสูตรหน่อไม้ส้มผักแพรวผัก นี่บ้านเฮาเอิ้นผักหอมเปรย์ผักเท่านั้น แล้วแต่ผู้สิเอิ้นหอมเปรย์ซะละเนี่ย เอิ้นคือกัน หอมบ้านเฮาเอิ้นว่าหอมเปรย์เอิ้นง่ายๆล่ะ คือภาคกลางเอิ้นบางลักบางเล็กไปแล้ว ไปจูบ้านเฮาเอิ้นไปจู ผักเดียวกันละเอิ้นคนละอย่าง ใส่ข้าวคั่วหัวหอมเหมือนกันล่ะ ผมบ่ทันได้ใส่ตำจักหน่อยเพราะมัน บางทีก็จะเอาใส่ น้ำปลาน่ะเปิดนะครับเพราะว่าน้ำส้มเขาเจ้าเฮ็ดเค็มหมดแล้วเค็มก่อน ครับนี่คือขัวเอาขัวซะมันยังหอม ใส่ใส่หลายใส่พอดี พอก็ตำด้วยเนาะ สูตรมันสมสมซีมันครับอะไรสมยังน้อย เริ่มเปรียบปั้นน้ำมันออกแล้วก็แซ่บพวกเรา เดี๋ยว เอาตากัน สวยบ้านเฮานี่ละ อือหือ ก็สิส้มครับส้ม แซ่บนะครับแซ่บ ถ้าไก่ไม่ไม่เดี๋ยวจะขึ้นกับสองมือเนี่ย บ้าน ที่เรื่องแซ่บตำดิบเลยแต่พอผม พอเราตำดิบเลยแล้ว มา ครับ ซุปแล้ววานนี่กินเด้อ อืม อืม ครับ ไม่ได้เป็นปีก็ไม่เคยกินนะ สมัยก่อน เมื่อสมัยก่อนครับสมัยก่อนเนาะ มัน น้ำหน้าขึ้น อีแม่ครับ แอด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  คือเรามาสมมาเลี้ยงลูกลูกหาหกคนโอ้ มากินหอมแม่ครับ สวัสดีปูหน่อยได้มาเทออกแกะดองแกะแกะแกะออกกินกับซื้อน้ำมันสมดองอี ปูหน่อยอย่างเงี้ยเนาะมันหลาย ทุกมือมันก็มีหรอก นี่กับปูมันเบิดหรอ มีกับหลายครับ ตายยาตายเยอะไปหรอก ทุกมือนี่ ร้านเขาขายยา นี่ก็ยังหุ้มนะครับมันยาหวาน อย่างนี้ปลาตัวนี้มันยาวแซ่บกินนี่ดอกก็แซ่บหวาน อันนี้เขาต้มบุญบวชพอเป็นเอาให้ ทอดหมูครับ ของหวานขาดไม่ได้ครับลาบงัวบองแก้ว ขึ้นร่ำอยู่ผลครับขึ้นร่ำอยู่ บ้านมัดกันทลาล่ม เรามาแรงอยู่แหละครับอยู่ ทางหน้าบ่า เอาเพื่อหน้าว่าอำนาจเจริญร้านหน่อยพวกนี้ร้านพวกนี้แล้ว ครับ ร้านหน่อยครับปกติครับ
กินน้ำเลย
นี่เป็นมาตะวัดครับบุญเฮียนี่ละ ไปวัดจังหัน ที่เที่ยวผมก็ไปอยู่เปลี่ยนกันสลับกันมาเศร้าไปฮับบาทมันอยู่ เอาตาให้ออกบ้านลงคอเขาลงวัด ครับ ร้านหน่อยครับ
น้ำไป
เดี๋ยวมามาเนี่ย
จะเอาเลยเหรอ
บอกมันเอามามาที่น้องไหม
ไป
มันไปเลย
เอาเวลามากินข้าวไหมน้อง
มันเขา
น้อง
ขอต้องแซ่นั่นมาเนี่ยมาหน่อยนั่งหัว
แน็กมาไหมล่ะ สวดเยอะเลย
นี่ลวกไว้ห้องครับโอ้สุดยอดปากขนาดนี้ ไม่ตกกวนครับ ตกกวนครับตกกวนนี่นี่ อืม แค่กว้างแค่กว้างนะ
พระคือองค์ แปดองค์ทั้งหมด
ตกกวนครับร้านหน่อย น่ารักน่ารัก เดี๋ยวก็ใหญ่มากเลยเนี่ยก็นาเตะนาเตะ
สี่
น้องเป็นครับสองปีแล้วให้สองปีแล้ว เดี๋ยวว่าแล้ว ตีปูหน่อยแล้วแกะลองออกยังกับตัวแซ่บ
โอ้
เมื่อปูหน่อยผมนี่ครับตายยาเบิด บ้านขอปั๊บฉีดยาขายหนาปั๊บก็เลยหมวกกับบ่มีอีปูกับบ่มี มีก็ได้กินเลยครับ มันมัน ยาอะไร ใต้ครับ เมืองพลอยยังเขาเลยครับยาอยู่
ตัง
ได้ไหม
อืม ไอ้ฟันปูจ้ะ จ้าเห็ด
หอมหัวแดงครับจะน้ำ
มาหลัง
อืม
ยังอ่อนๆอยู่นะ
เออ โอ้ย
ไอ้บ้ากระถิน มาเงี้ยไปเงี้ยมองแค้น ไอ้มาแค้นมาพอกินเลย โอ้
เราไปไหน
นี่นั่นเอิ่มเขาต้อย มากระถินมาอ่อนจะเป็นยา ยา คุณคนในบักเกษตร เขาบ้านท่องมาอย่างน้อบักเกษตร มาบอกจักครับ เอาบักกะถินด้วยท่องจากลิ้นมา
เห็น
กิน
เออ กระเทียมนี่ด้วย
กินบละ
ครับ อืม
นอกพัง
อืม
เด็กยาก
บาทเนาะ
ไม่เยี่ยมเลย ทางพี่ไหม ทางพุ่นไหม
เขาเขาไม่ครับด้วยครึ่งปีแล้วก็แจ้งกันมาแข็ง หัวพี่ดิบ หัวหัวหอมใส่น้ำ นี่ตัวเล่นครับ น้ำมันอาบอยู่ หนวดต้มไหวใบ อืม
ขอแน่ขอตรง ยิ้มนะ กินน้ำแน่
บาง ของหวานเยอะด้วยครับของหวาน ขนมหม้อใหม่ ได้แล้ว นี่เนื้อหมูครับ
มือแข็ง
กินจนแนวยังบ่บาป มันก็บอกอาม่าข้างหลังเออหน้ายังอยู่อยู่
ครับ แนบเพื่อไปแนบ อืมร้านนอนทำไมมันขึ้น
เอาหรอ
ผู้ใด นอนชา
น้อง
น้องนิชา
น้องน้องอีหลาน้องหลา โอ้ยไปเลยนะครับพ่อพ่อเหงา ฝากกันเด้อแม่นู่นนี่ด่วนๆทีนี้มาหาล่างรถมาแรกสิไปรับหน้าบากัน ฝากไว้หน่อยก็แล้วกันเขาเบิ่งกดไลค์กดแชร์มาเด้อ วันนี้ล่ะลูกก็อยากอยากเขาต้องเรียนพอกิน นี่ครับ